ไปดูที่สหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสัตว์กันบ้าง ก่อนหน้านี้ก็จะมีคณะละครสัตว์ชื่อดังของสหรัฐชื่อริงริงบราเธอร์ค่ะ ปรากฏว่าเขาจะใช้สัตว์อย่างเพศช้างเนี่ยร่วมแสดงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่ามกลางความดีใจค่ะของกลุ่มปกป้องสิทธิสัตว์นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นการร่วมใช้ช้างในการแสดงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็มีการนำสิงโต สามสิบสาม ตัวจากคณะละครสัตว์ในเปรูรวมทั้งโคลอมเบีย จะเดินทางกลับไปที่บ้านของเขาค่ะคือแอฟริกาใต้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าช้างเอเชีย หก ตัวจะร่วมแสดงครั้งสุดท้ายกับคณะละครสัตว์รายใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของสหรัฐที่ชื่อว่าริงริงบราเธอร์และก็บานัมแอนด์ไบเล่เซอร์คัสที่เมืองโพวิเดนซ์รัฐโรดไอแลนด์ค่ะ ถือว่าเป็นการปิดตำนานคณะละครสัตว์ชื่อดังที่สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม นับตั้งแต่เริ่มมีคณะละครสัตว์ในสหรัฐเมื่อสองศตวรรษที่ผ่านมา ตัวแทนจากกลุ่มปกป้องสิทธิสัตว์หรือว่า Human Society ก็บอกนะคะว่าคณะละครสัตว์อื่น ๆ ที่มีอยู่ถึง ยี่สิบสี่ คณะยังคงใช้ช้างแสดงต่อไป แต่ไม่มีรายการทัวร์คณะไหนที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเท่ากับริงริงบราเธอร์ รวมทั้งช้างทั้งหมดของคณะดังกล่าวก็จะถูกนำไปเลี้ยงที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างของคณะบนเนื้อที่ สองร้อย เอเคอร์ หรือประมาณ ห้าร้อย ไร่ในรัฐฟลอริดาส่วนสิงโตจำนวน สามสิบสาม ตัวค่ะ ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากคณะละครสัตว์ในเปรูและก็โคลัมเบีย จะมีการเดินทางโดยเครื่องบินเช่าเหมาลำนะคะ ไปยังเมืองโจฮันเนสเบิร์กที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุ่งกว้าง พวกมันนะคะจะถูกส่งต่อทางเครื่องบิน เพื่อเดินทางไปอยู่ที่บ้านใหม่ที่ศูนย์อนุรักษ์สิงโตอิโมยาซึ่งอยู่ในการดำเนินการของเอกชนค่ะ เนื้อที่ที่เขาจะไปอยู่เนี่ยกว้างมากถึง สามหมื่น ไร่นะคะ ในจังหวัดริมโปโปทางภาคเหนือค่ะ แล้วก็ประธานกลุ่มผู้พิทักษ์สัตว์สากลอย่าง เอ ดี ไอ นะคะ
ครับ
นางเจนแครมอร์ค่ะ ระบุว่าตนเองเนี่ยช่วยเหลือสิงโตเหล่านี้นับเป็นการขนย้ายสิงโตจำนวนที่มากที่สุดที่เธอเคยทำมา และเชื่อว่าการนำไปสู่บ้านเนี่ยคือแสนดวงเออขอโทษนะคะ แดนสวรรค์ที่พวกมันเคยอยู่นั่นเองค่ะ